สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้กินข้าว มื้อนี้ได้กินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตากันครับเพราะว่าจะเป็น พระอาทิตย์เจ้า มาสอง โอ้ย
เอายัง อีพ่อแม่
บาทเนี่ย
เอายังก่อน อืม กินข้าวก่อนลุยงานครับ อืม มาแม่ อืมข้าวใหม่เนาะ
มีคนกินมันนี่ไปสนิท
อืมเนาะ คุณก็อยากแก่เนาะ
หิวอย่างเดียวตอนนี้
เขือ
ยังหิวนอน โอ้เมื่อคืนนี่ผมภาพตัดเลยผมกลับมาเลยไปต่อเลย นอนตีสี่กันนอน
พรชัยมา จันมาไปทะเบียนโอ้
ถ้าไปใส่บุญนี่พอแม่นเราเอารถไปจอดวัดติ
นอนแล้วมั้ง
ไปเซเว่นอยู่
เดี๋ยวจำเห็นไหม จ้า อืม
ได้แล้ว
มาน้องมามาน้องมากินข้าวน้อง
ได้แล้วได้แล้ว
อืม
ไปนั่งลบข้อมูลตรงหันได้แล้ว ว่าอยากนั่งไก่แล้วดอกพ่อใหญ่จิตาเราแกงเอาไปทัวทิพย์ตัวเดียว เห็นว่าข่อยเป็นคนบ่ปากก็เฮ็
อืม
ดไปทัวทิพย์ตัวเดียว
บ่ปาก
มาเปล่า
บ่ปาก
ว่าแต่แค่พ่อข่อยเฮ็ดไปทั่วปาดว่าข่อยเป็นตุ๊กตา
โอ้ยก็ให้กินฮอดเนี่ย
อืม
นั่นคิดฮอดก็แทนที่สิบอกกับเฮาดีๆบอกกับข่อยดีๆเป็นบ่บอกข่อยม่วนๆดู
อืม
รุ่นมนุษย์หินเนาะ
บอกข่อยม่วนๆได้แค่ดู เออ
เต็ง
เออ
เต็งเต็ง
เต็ง
เต็ง
คัก แต่นั่นเนี่ย
ได้เราต้องข่อยไปน้ำหาจน
พ่อมาแล้วสิยำป้อนเนี่ย
อืม
พวกเป็นตะเกียบ
เออผมก็เห็นเจ้า
พวกนั้นเขาตำหมูอยู่
ยำปอดพวกนั้นยำปอดพวกนี้ร้องแขวปลอมรุดเด้อ
เออเขาจะว่าเนี่ยเนาะ
เขาหุ่งอยู่ตัวมองไปถอดเขียวมาเปลี่ยน
กินข้าวกับ
แนวกินบูดเมื่ออยากให้มันน้องว่าแสบนั่น
นี่ยังไงนะไข่พะโล้
อืม
น้อยหรือวะ
อืม
มีอะไรเค็มๆ
พวกนั้นเขาตำหมู
นวดเลือกบ่
เจ้าโม่เจ้าโม่
เออนอนอยู่นี่นอนอยู่นี่
บ่เห็นนี่หนูว่ามันมากันมาก
มือมือแรงเจ้ามามึง
พอได้หอยล่างนั่น
บ่
ถามเจ้าเนาะ
ฮะ
ถามเจ้า
ทานทุกคนนะคะ กินข้าวด้วยกันค่ะ อืม
มันเกลือหมดเลยบ่
ถามอยู่ของหั่นติ
เบิ่แล้ว
ทำไมฮะ
หน่อยหน่อย ถ้ามาแต่บักเกลือ อืม พอเดี๋ยวก็กินแต่เสียบเนาะฝนอยากกินน้ำเจ้า
ไปใส่เจ้าได้บ่
หืม
ฮะ
ไปใส่เจ้าได้บ่
แซ่บ
เอาอย่างไม่เปิด
กินบับบับบับ
ได้
ก็กินข้าวเหนียวกินแล้วนอน
ระดับนางเอกเป็นอย่างนี้ใส่ไปเลย
อืม
อืม เราเริ่มเว้าดีแล้วนะ
ไม่ยำป้อนก็ได้เด้ดิ
นางเอกให้ใจบ่
เราเว้าม่วนเลย
รู้ใจ
เริ่มเว้าม่วนแล้ว
ไม่ห่างไม่หาเสน่ห์ด้วย
อุ้ย
เอาบอกมาเบิ่ง
มีจะทบหน่อยยังน้ำกลน
อืมอืม
ตาเหิง
บ่มีบ่มี สแกนแล้วบ่มี
บ่บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
<laughs> บ่มีหยังเลย
พอไหม
บ่มีหยังเลย
ปอดอ้อยส้อยเสมอไปกลางกอง
อืม แม่ลุงเจ้าก็โสดสนิทเลยบ่ช่วงนี้ แม่นบ่
ฮะ
เจ้าโสดสนิทบ่
อ๋อแต่
ข่อยเป็นตาโสดสนิทอยู่ติ ข่อยผู้ให้ปานนั้นติเดี๋ยวนี้
บ่ข้อยคือว่า เจ้าข้อยจะบ่เห็นเจ้ามีไผมาหาเนาะ
อ๋อ
นี่ไผใส่ข่อยได้เลย
อืมมาจากจำฮง
อืม
จำได้พอนี่
บ่
นั่นยังไง
กินแล้วเพื่อเศร้าขาโค้ง
พักเข้าเลยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
ป้าเมตาเสีย
ไปกินข้าวสวยข้าวเจ้า
เอามาแม่
กินแล้วนอนฮอตกินจังหน่อย
ไปซัวโอ้กินข้าวจ้ะ
ตั้งเข้าผู้สาวก่อน
เรียบร้อยกินจะเศร้าบ่ได้จะตื่นมากับไตเลย
อืม
อืม นอนกินดิเป็นอาสินอน
เอามีติส่วนอันสดอันนี้ อุ้ย
เอาละ
เออเนาะ
ตำบักหุ่งกับพี่น้องมากินก่อนบัดนี้
ไม่แม่มี
กินข้าวก่อน
นี่กันถ้าเรากินแต่เสียบเนาะโอ้
จะได้คลิปน้ำเพิ่นอยู่ดอก
เบียร์ จำให้ได้เบียร์
ได้คลิปหนึง
เออต้องทายผิด
อ่อนซ้อนเนาะ
ไอ้
อืม
อืม
สีเหลือง
ได้เนาะ
ที่ยูสุเบอร์
อันนั้นน่ะ
เพลง
ว่าหัน
สีเหลืองกี่กด
หึ
อ๋อ
มันออกมาท่าน
อืม ตักข้าวมาให้กันกินเนาะ
อืม
ก็แหละผู้เฒ่าย่างบ่ไหวเนาะ
คนบ่มีใจกับกัน
เอาแต่ข่อยกันย่างใหม่เจ้ากินเลยเพิ่น
อิหยัง
กินพอกินหลายๆจับเบะเบะเลย
ต้องห่วงกูดอก ห่วงตัวมึงเองอะ
นะ ไปกินหอดจะว่าฉันก็บ่ได้ยินเสียงเจ้า
อืม
มีคนปล่อยเว้ยบ่มีคนตอด
โอเค
อืม
ซื้อแล้วจ้า
ชุดสุดท้ายเราเจ้าของ
ซื้อแล้วจ้า ซื้อเมื่อกี้หนึ่งหนึ่งเจ็ด
ชุดสุดท้าย
โอ้ยบอกค่ะ
มาตั้งไกล
อืมขอแข็งมาไกลกว่าเจ้า
มาจากไหนครับ
อุบล
พระนครศรีอยุธยา
ไม่ไกลหรอกบางคนเขามาจากพังงาน
เอาโชคให้
เออ
มาเอา
อะไรไป
ซื้อแล้ว ให้ขอกินข้าวก่อน
ครับผม
เปิดมาแต่หนองอีเนี่ย
อืม
รู้สึก รู้สึก
มา
รู้สึก
ไปบ้านหนองจันทั้งไม่ใช่แหนบย่างอัน เนี่ย
เตือนนะเตือนนะ
บัดน้องอีเน็ตพุ่นน่ะ มีอยู่บ่
เป็นคำไหม โอ้สีเหลือง
เรื่องหยัง
นั่นไงวะ
มันยืนไหนบ่เนี่ย
ยื่นยื่นยื่น ยื่นยื่นที่เหลืองยื่น
มันจังไหนก็ยืนเอ้ยขึ้นเหลือง
ไม่ถึงสองนาทีก็หาย
อันนั้นอีอันกด อีกดมันกวาด อันนั้นอ่ะ ไปทายคลิปมัน ผ้าสรงมันหลุด
ใช่อย่างกันว่าให้อาทิตย์เปิดเพลงอ่ะ
โอ้ เขาว่าอนาจารแน่ๆน่ะ
อืม
โอ้ดีใจจีจะจริงเหรอ
แม่น
คนหัวบ่ทันเนี่ย
หัวจั่ว หัวว่าซั่นทั้งคนเจ้าของทั้งคนเขา อืมไม่ก็ เอ้า บาสก็บ่มากินข้าว
มันเกลียดให้กันบ่
ฮะ
นั่งรถมามันเถียงกันนั่น
อืมขอรับ
เถียงตัวเซิงกันแล้วเนาะ
มาเลยก็พอ จมว่าปวดหัวเป็นไข้วะติ
อืม
เขารีสอร์ท
พาไปหาหมอเบียร์เลยหมอเบียร์รักษาเมื่อคืน
เออ
เหรอ
พอจะเข้ารีสอร์ทปุ๊บเจ้าไก่เป็นปิด
รักษาใคร
เจ้าไข่เลยค่ะ
ถิ่มเลย
รักษาใคร
รักษาจันบัตร
ตื่นนอนตอน
เหรอหายเลยเหรอ
หายเลย
หายจากโรคนี้หรือหายยังไง
มันเป็นธรรมดา
เห็นถาม
หายเป็นไข้เลย
กี้ถามว่าทำไมไม่ไปกินข้าว เบียร์ทำงานหนักทำทำงานบ้านหนัก
อืม เป็นยังไงก็ดีดอก
ปลาร้าติดมือไหม
ทำติ
อ่าที่ก็เล่นงิ้วนางนี้นางเอก
นอนใส่แก้มมานี่ สินอนไสนี่ นอนนี่บ่มีหม้องนอนหรอกคนหลาย
แม่นมันบ่มีหม้องนอนหนูสิไปหาหม้องนอนอยู่
นอนวัด
นั่นนั่นบริการใช่เลย
เด็กมัน
มันนอนนำข้อยยังข้อยบ่นอน
ห้องน้ำก็
เอามาเป็นก้อนหนึ่งมาเป็น
เยอะแยะเลยวัด
ข้าวยังจำ
ทำไมมะเขือมีแต่เจ้าคนเดียว
เอาไว้ก่อน
เอา
อืม
เอาไหม
คนแข็งแรงก็ให้กินมะเขือไง
เอาแล้ว ลองตอนนี้แล้ว
ระวังโดดอ่ะ
อืม
โอ้พี่น้องเนี่ยปลาทอด ปลาสลิดปลาดุกทอด ต้มเต็มหม้อ
เอาพี่หนุ่ยเด้
นอน
เปลี่ยนกาจีเลย
อืม
อืม
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม